เป็นจังไดจึงเปลี่ยนแนวหรือว่าแนวไหนครับ
ก็คือถามว่าบีฟมาสเตอร์คือเอามาเปลี่ยนอยู่ฟาร์มเนาะก็คือ
ครับ
โดยเหตุผลว่าถ้าเราเลี้ยงชาโลเล่ไปเรื่อยๆแล้ว เราเฮ็ดเป็นชาโลเล่เลือดสูงขึ้นเรื่อยๆพอแต่มาเจอกับอากาศที่มัน ร้อนร้อนร้อนแรงปีนี้ร้อนแรงก็รู้สึกว่าเพิ่นสิเริ่มหอบเริ่มหยังก็เลยเอาบีฟเข้ามาเพื่อสิปรับปรุงพันธุกรรมในฟาร์ม
ครับ อืม
เพื่อสิเฮ็ดให้เพิ่นกินเก่งคือเก่ากินเก่งคือชาโลเล่เลี้ยงง่ายคือชาโลเล่แต่ว่าให้ทนร้อน
ครับ ครับ อืม
ผมก็เลยมาลองเลี้ยงบีฟเบิ่งบีฟก็รู้สึกว่าตอบโจทย์กับพื้นที่บ้านเฮาที่สุดเลยครับเพราะว่าเพิ่นกินทุกอย่างเลยครับเพราะว่าเพิ่นกินทุกอย่าง ครับ
ครับผม
มีหยังหญ้าเหียนๆเตียนๆหยังมันก็กินมันบ่ได้เรื่องมากครับแล้วก็เป็นงัวที่เชื่องๆนิสัยดี
อ๋อ ครับ
แต่ก็เลี้ยงลูกเก่งผมก็เลยว่าด้วยไปหาข้อมูลทางวิชาการด้วยคุณลักษณะ6ประการของบีฟ
ครับ
ผมก็เลยว่าน่าจะลองเอามาเลี้ยงในพื้นดินอีสานบ้านเฮาเบิ่งมันจะเลี้ยงได้บ่เฮาเบิ่งมันจะเลี้ยงได้บ่
อืม ครับอืม สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้นะครับผมอยู่ที่อำเภอเมืองครับจังหวัดศรีสะเกษนะครับมาหาหมอแบ่งคนเก่งครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้นะครับเพิ่นได้มีการจัดการนะครับเปลี่ยนระบบการจัดการใหม่เฮ็ดให้เลี้ยงงัวสะดวกสบายมีความสุขเพิ่นว่านอกจากนั้นเพิ่นก็ยังได้เอางัวบีฟมาสเตอร์นะครับซึ่งเกิดจากการฟักตัวอ่อนนี่มาเลี้ยงนะครับมาพัฒนานะครับเดี๋ยวเนื้อหาสิเป็นจังไดแน่นะครับเฮาสิไปคุยกับหมอแบ่งนำกันครับก่อนสิไปเบิ่งนะครับพ่อแม่พี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้บ่าวรุทธ สีเกดครับผม ครับพ่อแม่พี่น้องครับสำหรับเกษตรกรท่านใดนะครับมีปัญหาการเลี้ยงงัวนะครับงัวจอยผอมโซ่โตซา ผสมติดยากบ่เป็นสัตว์ เลี้ยงลูกบ่ดีน้ำนมบ่มีนะครับอันนี้คือ RT ไคโตซานนะครับตอบโจทย์ทุกปัญหาของสัตว์เลี้ยงครับพ่อแม่พี่น้องครับลองเอาไปใส่เบิงวิธีใส่กับบ่ยากครับแค่1ฝาผสมกับน้ำ20 ลิตรนะครับก็สามารถให้งัวกินนะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือสร้างภูมิคุ้มกัน โรคนะครับให้กับงัวนะครับพ่อแม่พี่น้องครับลองเอาไปใส่เบิ่งครับผม สวัสดีครับหมอแบงค์ครับ
ครับผมครับสวัสดีครับได้ครับ
มื้อนี้นะครับพาพี่พาน้องมาเยี่ยมหมอแบงค์อีกเทื่อนึงนะครับอัปเดตคอกหมอแบงค์ครับพ่อแม่พี่น้องครับในช่วงสถานการณ์งัวแบบนี้นะครับแต่ว่ามารอบนี้คือจุดเปลี่ยนของฟาร์มหมอแบงค์จะเป็นบีฟมาสเตอร์สลายเป็นจังไดจึงเปลี่ยนแนวหรือว่าแนวไหนครับ
ก็คือ ถามว่าบีฟมาสเตอร์คือเอามาเปลี่ยนอยู่ฟาร์มเนาะก็คือ
ครับ
ด้วยเหตุผลว่าถ้าเราเลี้ยงชาโลเล่ไปเรื่อยๆแล้ว เราเฮ็ดเป็นชาโลเล่เลือดสูงขึ้นเรื่อยๆพอแต่มาเจอกับอากาศที่มัน ร้อนร้อนร้อนแรงปีนี้ร้อนแรงก็รู้สึกว่าเพิ่นสิเริ่มหอบเริ่มหยังก็เลยเอาบีฟเข้ามาเพื่อสิปรับปรุงพันธุกรรมในฟาร์ม
ครับ อืม
เพื่อสิเฮ็ดให้เพิ่นกินเก่งคือเก่ากินเก่งคือชาโลเล่เลี้ยงง่ายคือชาโลเล่แต่ว่าให้ทนร้อน
ครับ ครับ อืม
ผมก็เลยมาลองเลี้ยงบีฟเบิ่งบีฟก็รู้สึกว่าตอบโจทย์กับพื้นที่บ้านเราที่สุดเลยครับเพราะว่าเพิ่นกินทุกอย่างครับ
ครับผม
มีอิหยังหญ้าเหี้ยนๆเตียนๆหยังมันก็กินมันบ่ได้เรื่องมากครับแล้วก็เป็นงัวที่เชื่องๆนิสัยดี
อ๋อ ครับ
แล้วก็เลี้ยงลูกเก่งผมก็เลยว่าด้วยไปหาข้อมูลทางวิชาการด้วยคุณลักษณะ6ประการของบีฟ
ครับ
ผมก็เลยว่าน่าจะลองเอามาเลี้ยงในพื้นดินอีสานบ้านเราเบิ่งมันจะเลี้ยงได้บ่
อืม ครับ
ก็ทดลองมานี่ก็ เกือบปีแล้วครับก็รู้สึกว่า เพิ่นคลอดอัตราคลอดเพิ่นก็คลอดง่ายเพราะว่า
ครับ
บีฟอยู่นี่ก็เป็นบีฟที่เป็นพันธุ์แท้ครับเกิดจากการย้ายฝากตัวอ่อนทั้งเบิดครับ
อืม ครับ
บีฟที่อยู่ฟาร์มนี่ ก็เห็นเพิ่นคลอดมามันคลอดง่ายย้ายใส่พันธุ์ใดก็โอกาสติดก็หลายโอกาสติดก็ดีเพราะแต่คลอดมาเมื่อหลังจากคลอดประมาณ เพราะแต่คลอดตกออกจากท้องแม่เพิ่นตัวน้อยเนาะคลอดมาที่แรกตกใจเลยเห็นเพิ่นคลอดตัวน้อยแรง
ครับ
แล้วก็ตกออกจากท้องแม่ปุ๊บเพิ่นก็สิพยายามลุกให้เร็วที่สุดแล้วก็พยายามหานมกิน
อืม ครับ
หานมกินให้ไวเพราะแต่นี่เพิ่นก็แข็งแรงไวหลังจากที่คลอดแล้วปุ๊บคราวเดียวเพิ่นก็ใหญ่ใหญ่ไวครับแป๊บเดียว
ครับ
ใหญ่ขึ้นทันตาเห็นเลยแหละครับเฮาสิมาเบิ่งว่าเฮาถ่ายรูปไว้มื้อแรกหลังจากนั้น10มื้อเรามาเบิ่งรูปเราก็เห็นการเปลี่ยนแปลงของเพิ่นเร็วครับ
อื มครับ
เป็นงัวที่กินเก่งเกิดมาเพื่อกินเลยล่ะครับ
บีฟมาสเตอร์นี่คือข้อดีของเพิ่นคือเพิ่นแรกคลอดเนี่ยคือตัวน้อยแม่นบ่แล้วก็กินเก่ง
ตัวน้อยครับ แม่น กินเก่ง
เฮ็ดให้เพิ่นใหญ่ไว
แม่นครับ
อืม
แล้วก็เชื่อง
เชื่องเนาะ
ดุร้าย
ครับแล้วก็เหมาะสมกับการเลี้ยงบ้านเฮา
ผมก็ว่าเป็นตัวหนึ่งที่ตอบโจทย์กับพื้นดินอีสานบ้านเราได้เลยครับ
อืม
เพราะว่าพวกเฟืองแห้งใบไม้แห้งๆในฤดูแล้งเพิ่นก็กินกินจนเบิดงัวพันธุ์อื่นจะย่างกายใบไม้แห้งแต่บีฟนี่ยังเล็มใบไม้แห้งอยู่ครับ
ครับ รู้สึกว่าเออนี่ล่ะคือเหมาะกับถิ่นฐานบ้านเฮาเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะแห้งแล้งแม่นบ่
แม่นครับ หนึ่งบ้านเรามันแห้งแล้งทรัพยากรอาหารบ้านเราก็บ่ได้หลายคือต่างประเทศแต่เห็นบีฟเพิ่นก็ยังกินได้น่ะยังอยู่ได้ยังอ้วนโดยที่เราบ่ได้ให้อาหารข้นที่มันหลายเกินพันธุ์อื่นน่ะ
ครับ อืม ครับ
แต่เพิ่นก็ยังตอบโจทย์ว่าเพิ่นอ้วนกว่าสายพันธุ์อื่นด้วยการเห็นการกินของเพิ่น
ครับ
ใบไม้ใบหยังเราตัดลงงามันหักมันหยังลงก็กินกินจนเบิดนะครับ
อืม ครับบัดนี้แนวทางบีบกับชาโลเล่กับพวกสายเนื้ออื่นๆนี่แตกต่างกันบ่
สายเนื้ออื่นๆครับระหว่างชาโลเล่ชาโลเล่ก็กินเก่งนะครับแต่ว่าชาโลเล่จะไปถอยตอนฤดูร้อน
ครับ
ถ้าร้อนแรงๆชาโลเล่สิบ่ออกไปหากินชาโลเล่สิเข้าร่ม
อืม ครับ
แต่ว่าบีฟนี่บ่ได้สนใจครับร้อนก็กินฝนตกก็กิน
บ่ได้ ดินฟ้าอากาศนี่บ่ค่อยเกี่ยวปานใด รู้สึกว่าเพิ่น
สังเกตเบิ่งสายพันธุ์อื่นถ้าฝนตกเพิ่นสิเข้าร่ม
ครับ
แต่บีฟนี่มันก็ยังกินของมันอยู่ทุ่งนั่นล่ะอยู่บ่ได้สนใจว่าฝนตกแดดออกมันก็กินของมัน
อ๋อ ครับ
วัวมันเกิดมาเพื่อกินโดยเฉพาะเลย
บัดนี้ ครับผม บัดนี้เรื่องการตลาดนะครับการตลาดนี่แตกต่างกับจากสายอื่นไปบ่
การตลาดบีฟเดี๋ยวนี้รู้สึกว่าตลาดบีฟมาดี โดยเฉพาะโซนอีสานใต้บ้านเรานี่
อืม
เห็นหลายๆฟาร์มเริ่มนำบีฟเข้ามาปรับปรุงพันธุ์
ครับ
หลายฟาร์มที่มีทรัพยากรมีกำลังแหน่ก็เริ่มย้ายฝากตัวอ่อนหลายครับ
อืม
โดยเฉพาะจังหวัดสุรินทร์นี่ตอนนี้ถือว่าบีฟเนี่ยมาเป็นอันดับหนึ่งเลยครับ
ครับ บีบมาเป็นลำดับหนึ่งเนาะส่วนใหญ่ก็คือก็มุ่งเน้นไปสายเนื้อนี่ล่ะไปสายเนื้อแดงหรือจะเป็นพรีเมียมครับตัวนี้
บีฟเนี่ยจะเป็นเนื้อแดงครับเป็นงัวเนื้อที่บ่มีไขมันแทรกแต่จะเป็นงัวเนื้อนุ่มครับ
อืม ครับ
เป็นงัวเนื้อนุ่มที่ตอนนี้ตลาดสุขภาพก็เริ่มมา
อ๋อ
ผู้ลางคนมันก็ อยากกินเนื้ออยู่แต่ว่าบ่อยากมีไขมันหลาย
บ่อยากกินแบบมันๆ
ครับ
อยากกินเนื้อแดงที่นุ่มๆที่บ่หยาบ
แม่นครับผมก็เลยมองว่าอ้าวบีฟนี่ถ้ามาเฮ็ดซอยจุ๊นี่ สิบ่ดีบ่เพราะว่าด้วยเนื้อเพิ่นที่มันบ่เหนียวแรง
อืม
ผมว่าการกินให้มันสิเฮ็ดให้ได้อรรถรสในการกินที่มันหลาย
อ๋อ
ก็เลยว่าบ้านเรากินซอยจุ๊กินลาบกินก้อยนี่เรามาลองเอาบีฟเข้ามาปรับปรุงพันธุ์เบิ่งน่าจะดีครับผมว่า
ครับ ครับ อืม ก็เป็นตลาดเนื้อแดงเนาะแต่เนื้อแดงนี่คือเนื้อแดงที่พิเศษกว่าสายบ้านเฮานะครับสายบ้านเฮาจะออกแดงอยู่แต่ว่าจะมีความหยาบนะครับแต่ว่าหมอแบงเพิ่นว่าบีบเนี่ยเพิ่นจะมีความนุ่มนะครับเนื้อแดงที่ได้เนื้อแดงนุ่มๆนะครับอันนี้ก็น่าสนใจนะครับเป็นอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจนะครับพ่อแม่พี่น้องครับเพราะว่าการตลาดของเพิ่นนี่สิต่างจากงัวนอกทั่วไปนะครับเพราะว่างัวนอกทั่วไปเนี่ยเพิ่นจะเน้นไปที่พรีเมียมนะครับแต่ว่า
ครับผม
บีฟมาสเตอร์นี่คือเพิ่นจะเน้นเนื้อแดงซึ่งเข้ากับตลาดบ้านเฮาเนาะ
แม่นครับบ้านเรากินลาบกินก้อยก็เมื่อกินลาบกินก้อยแล้วเราก็สิได้เนื้อคุณภาพที่มาเฮ็ดลาบเฮ็ดก้อยก็สิเฮ็ดให้ก้อยเราลาบก้อยอาหารบ้านเรายกระดับขึ้นมาอีก
ตลาดกินลาบก้อยบ้านเฮา ครับ
ระดับหนึ่งครับ
อืมน่าสนใจครับน่าสนใจครับมันนี่เรื่องอาหารการกินหมอแบ่งจัดการจังไดครับช่วงนี้
อยู่ฟาร์มนี่คือตอนนี้ผมปลูกหญ้าหลาย
ครับ
ปลูกหญ้าหลายผมก็ปล่อยเพิ่นลงแปลงตื่นเช้าขึ้นมาก็กะว่าน้ำหมอกมันแห้งจากหญ้าแหน่แล้วผมก็เริ่มปล่อยงัวลงแปลง ปล่อยลงแปลงก็เบิดมื้อแล้วครับเพิ่นก็สิกินในแปลงของเพิ่นเพิ่นหิวน้ำมันก็สิขึ้นมากินน้ำกินน้ำแล้วก็ลงไปใหม่ตกค่ำมันก็สิเข้าคอกไปเข้าห้องไผห้องมันแล้วก็
อืม ครับ ครับ
ผมมีหน้าที่แค่มาปิดเปิดประตูกับเปิดไฟให้เพิ่นส่ำนั้นนอกนั้นมันก็จัดการมันเอง
อื ม ครับ
ตกแลงมาผมก็สิให้อาหารข้นตัวหนึ่งประมาณ4ขีด
ครับ
ต่อตัว ยกเว้นแม่เลี้ยงลูกผมก็จะให้กิโลหนึ่งต่อตัวแล้วก็ ส่ำนั้นแหละครับเฟืองก็บ่ได้ให้ตอนนี้เพราะว่าเพิ่นกินหญ้าแล้วเอาเฟืองให้เพิ่นบ่กินมันก็เสียถิ้มผมก็เลยบ่ให้เลย
อ๋อ เลี้ยงแบบนี้ก็เลี้ยงแบบขังคอกหมอแบ่งว่าตัวใดตอบโจทย์สำหรับหมอแบ่ง
เลี้ยงแบบปล่อยนะครับปล่อยแปลงน่ะตอบโจทย์สำหรับผมมากกว่าเพราะว่าหนึ่งงัวเพิ่นได้ออกกำลังกายทุกมื้องัวเพิ่นได้ใช้ชีวิตในรูปแบบที่เพิ่นสิเป็น
ครับ
แล้วก็สุขภาพ
อืม
เพิ่นก็ดีขึ้นก็สังเกตว่าปีนี้งัว วัวมีเนื้อมีหนังกว่าเก่าจากหลายๆคลิปที่เห็นมา
แม่นครับ เนาะ
เพราะว่าช่วงนั้นผมยังบ่ทันได้มีแปลงหญ้าที่มันเพียงพอ
อืม
หญ้าผมมันหลายอยู่แต่มันบ่ทันพอ
ครับ
ตกมาปีนี้ผมเฮ็ดจนมันพอพอแต่มันพอแล้วการเลี้ยงวัวผมมันก็ง่าย ตื่นเช้าขึ้นผมมีหน้าที่แค่มาเปิดคอก
อืม ครับ
เปิดคอกเพิ่นก็หากินของเพิ่นเอง
ครับ
ฝนตกเพิ่นก็เข้าร่มของเพิ่นเอง
ครับ
แล้วก็ จั่งใดล่ะสิว่ามันก็สำบายผมก็มีเวลาไปเฮ็ดงานอย่างอื่นได้หลายขึ้น
อ๋อคือหนึ่งล่ะเพิ่มคันเฮาเลี้ยงแบบนี้ก็คือหนึ่งเวลาเฮาเหลือหลายแม่นบ่
แม่นครับผม
แล้วก็มันเป็นธรรมชาติของงัวที่เพิ่นมักแท้เลี่ยมอยู่แล้ว
แม่นครับ
เฮ็ดให้เพิ่นสุขภาพดีขึ้นแม่นบ่
ครับ
ได้ออกกำลังนะครับงัวก็อ้วนขึ้นนะครับงัวมาแบ่งเบิ่งอ้วนขึ้นกว่าเก่าแล้วก็สุขภาพดีกว่าเก่านะครับพ่อแม่พี่น้องครับมันลดรายจ่ายบ่เพราะว่าปกติแต่กี้แบบค้างคอกนี่เฮาเน้นไปทางอาหารข้นแหม
แม่นครับเน้นไปทางอาหารข้นแล้วก็เราก็ต้องมีการดูแลการจัดการเพิ่นอยู่ตลอดอันนี้เราปล่อยเพิ่นดูแลจัดการเองยกเว้นแต่ว่ามีแม่ใดที่เพิ่นเป็นสัดเราก็จั่งค่อยเข้ามาผสมนะ
อืม
ถ้าบ่มีแม่ใดเป็นสัดเพิ่นก็สิจัดการของเพิ่นมันก็สิย่างของเพิ่นอยู่จั่งซี้ล่ะยกเว้นกินอิ่มแล้วมันก็จะเข้าไปนอน
ครับ
นอนตื่นขึ้นหิวก็กินใหม่
ครับ
คันเอาเข้าไปเอาไปเข้าคอกแล้วมันก็จะนอน
ก็บ่ได้ย่างแบบนี้เนาะ
ครับ
นะครับช่วงจริงๆเป็นช่วงนี้นะครับพ่อแม่พี่น้องครับอาจจะ
ช่วงนี้ครับคือช่วงสำคัญที่สุดเพราะว่าถ้าบ่มีแปลงหญ้าถ้าบ่มีหญ้าเราก็ต้องไปหาหญ้าหาหยังมันบ่เพียงพอเพิ่นแต่อันนี้เราปล่อยเพิ่นเพิ่นอยากกินหญ้าอ่อนก็กินอยากกินหญ้าแก่ก็กินอยากกินหยังก็กินตามสภาพแปลงที่เรามี
ครับ แต่ด้วยความว่าเป็นงัวเนื้อเนาะ
ครับ
เพิ่นก็แท้เลี่ยมเพิ่นกินหญ้าเก่งว่าง่ายๆซะ
ครับ
นะครับหญ้าเหียนหญ้าหยังเพิ่นก็เล็มนะครับ อันนี้อู้สุดยอดครับอันนี้คือเป็นฟาร์มหมอแบงค์นะครับที่เพิ่นอัปเดตให้พี่ให้น้องนะครับในช่วง หลายๆรอบที่มาส่วนมากก็จะเห็นเป็นอีกกลุ่มหนึ่งนะครับแต่อันนี้คืองัวที่เพิ่นตั้งใจนะครับสีพัฒนาตอนนี้ก็คือจะเป็นสายเนื้อนะครับแล้วก็จะเป็นบีฟมาสเตอร์นะครับที่เพิ่นยัง
เฮ็ดไว้ กลุ่มแม่สาวที่เรามีนี่เราก็คือถ้าเป็นแม่ตัวรับในการย้ายฝากตัวอ่อนในรอบต่อไป
เอ๊ะ อื
ก็คือถ้าเกิดฮอดหน้าหนาวปึ๊บแม่สาวที่เจ้าเราเห็นอยู่เนี่ย
ม ครับ
เราก็ไว้เป็นแม่ตัวรับ
ครับ
เพราะว่าเราก็จะยกระดับการพัฒนาที่มันก้าวกระโดดขึ้นเพื่อให้มันทันต่อความต้องการ ของการบริโภค
อืม ครับพ่อแม่พี่น้องครับยางมาเบิงแปลงหญ้าหมอแบงครับพ่อแม่พี่น้องนอกจากแพงโกลานะครับที่เพิ่นมีอยู่นะครับผมก็มาสะดุดกับหญ้าหวายเพิ่นนะครับเป็นหวายหน้าเป็นจังไหนครับหมอแบงปลูกหวายหน้าบ่ครับหรือเฮ็ดจังไหนเนี่ย
มันบ่ได้เชิงว่าปลูกดอกครับมันก็อยู่ในนาเรานี่ล่ะเราก็เอาแค่เอาปุ๋ยมาใส่
อ๋อ
ฝนตกใส่มันก็งาม
ครับ
ถ้าจัดการดีๆผมว่าแพงไอ้ หญ้าหวายเรานี่ก็ ครับหนึ่งล่ะงัวกินดีกินดีกว่าแพงโกลาอีกครับ
ครับผม
หนึ่งงัวกินดีกว่าแพงโกลาสองรอบตัดไวกว่า
ครับ
จัดการได้เดะ
ครับ
แล้วก็มันเป็นหญ้าที่มันบ่ลำบากน้ำท่วมก็บ่ตายแล้งก็บ่ตายไฟไหม้ก็ยัง
ไฟใหม่ก็ยัง <laughs>
ทั้งๆที่เราพยายามเอามันออกจากนาเราก็บ่ต้องเอาออกเลยครับบัดนี้เราเลี้ยงงัวก็เอากับปุ๋ยมาใส่บำรุงเพิ่นมันก็งามครับงามแล้วก็งัวกินดี
ครับ โอ้ ครับ โอ้นี่ครับผมพี่น้องครับ
ครับ
งามนะครับหมอหญ้าหวายหมอแบ่งนะครับผมจนว่าเอ้าปลูกบอกเพราะว่า อยู่แปลงผมก็มีแปลงหนึ่งนะครับเป็นแปลงหญ้าหวายทั้งเบิดเลยนะครับกะลักษณะเดียวกันนี่แหละครับ ใส่เวลาบ่โดนก็ได้ตัดคือกันครับพ่อแม่พี่น้องครับ
แม่นครับนี่ประมาณหลังจากงัวกินไปแล้วประมาณ15มื้อครับก็ขึ้นมาประมาณนี้
อืม ครับ 15 มื้อนะครับของหมอแบ่ง
พอ 15 มื้อฝนตกปุ๊บผมก็จะปุ๋ยมาใส่ไว้เลยแล้วก็
ครับโอ้
ปล่อยมันขึ้นมีแต่ต้นอวบๆครับ
ครับ
คันปล่อยลงมานี่งัวสิแล่นมาแปลงหญ้าหวายก่อน
โอ้สิมาหญ้าหวายก่อนหมู่เลยล่ะ
ครับกินหญ้าหวายอิ่มแล้วจั่งค่อยไป
จังค่อยไปแปลงอื่นจังไปกิน
แปลงอื่น
โอ้นี่ ครับพ่อแม่พี่น้องครับมีคนทักมาหาเมล็ดพันธุ์น้ำผมอยู่นะครับพ่อแม่พี่น้องครับ เมล็ดพันธุ์เพิ่นว่า เดี๋ยวจะให้หมอแบ่งเป็นคนจัดการเด้อเรื่องเนี้ย
เม็ดพันธุ์บ่ยากครับจักหน่อยนี่ไทบ้านมันสิไปขุดเอาหัวหญ้าหวายขึ้นจากไร่จากนาเราไปหาเก็บเอาโลด
เออว่าเอาหัวนี่ล่ะแม่นบ่
เอาหัวนี่แหละครับปลูกมันจั่งทนมันจั่งบ่ลำบาก
เอา จัง อืมหญ้าของเฮานี่ทั้งเบิดจักไร่ที่เฮาปลูกอยู่ตอนนี้ครับ
อยู่ตอนนี้อยู่ประมาณ7ไร่ครับ
ประมาณ7 ไร่
7 ไร่กับงัว12ตัว
12 ตัว7ไร่ก็ถือ ประมาณ
สองตัวต่อไร่
2 ตัวต่อไร่เนาะ 2 ตัวต่อเหลือเฟือครับพ่อแม่พี่น้องหมอแบ่งเพิ่นใส่การจัดการที่แบบแปลงปล่อยนะครับเฮ็ดให้งัวเพิ่นสุขภาพดี
ครับ เราก็หนึ่งเฮ็ดให้จำนวนงัวเรามันสัมพันธ์กับแปลงหญ้า
อืม
ตัวใดสิเป็นปัญหากับเราเนี่ยเราก็ คัดออกตัวใดสิสร้างปัญหาคัดออกตัวใดสิสร้างเงินน่ะเก็บไว้ครับ
ครับผมต้น
เราอย่าสิไปตีรวนเก็บไว้เบิดครับถ้าเก็บไว้เบิดปึ๊บบางตัวมันสร้างแต่ปัญหาให้
อืม ครับ
เมื่อมันสร้างแต่ปัญหาให้ หนึ่งเราก็เลี้ยงเราบ่สำบายใจสองภาระต่างๆมันสิตามมา
ครับ
ภาระตามมาค่าใช้จ่ายต่างๆก็ตามมา
ครับ
เราเก็บตัวที่สร้างเงินให้เราเห็นอยู่แล้วว่าตัวนี้จั่งใดมันก็สร้างเงินให้เราได้ตลอด
อืม
เราก็เก็บตัวนั้นไว้เราก็สิมีเงินเข้าไปในกระเป๋าตลอดครับ
ครับ ตัวนี้คือแนวทางเนาะ
แม่นครับ
ตัวใดปัญหาให้เอาออก
ครับ
เก็บแต่ตัวดีไว้
แม่นครับ
นะครับอย่าแพงนะครับพ่อแม่พี่น้องครับเพิ่นว่า
เราคัดแต่ตัวดีๆไว้เมื่อเราคัดแต่ตัวดีๆไว้หนึ่งด้วยคุณลักษณะของนิสัยผมสิคัดเอาหนึ่งนิสัยดี
ครับ
สองกินบ่เลือก
ครับ
สามอัตราการผสมติดง่ายสี่เลี้ยงลูกเก่งผมสิเก็บไว้
อืม ครับ
ถ้าคุณสมบัติอื่นที่มันเป็นปัญหานอกจากนี้ผมก็สิบ่เก็บไว้เลย
อืม
เพราะว่าถ้าเลี้ยงแล้วบ่สำบายใจผมจะบ่เลี้ยง
ครับ
เลี้ยงแล้วเป็นปัญหาให้ผมผมก็บ่เลี้ยง
ครับ
เพิ่นคือได้กินนม
ตัวนี้คือแนวทางนะครับเพราะว่าเขาเลี้ยงมาหลายปีแล้วล่ะเขาหูนิสัยใจคอแล้วล่ะตัวใดเป็นจังไดแน่นะครับมันก็สามารถกลั่นกรองได้ไว้ตัวใดสมควรเอาเป็นแม่บอกบ่แม่บอกอันนี้ก็อีกแนวทางหนึ่งนะครับสำหรับคนเลี้ยงงัวครับพ่อแม่พี่น้องครับ
แม่นครับ
เมื่อคุณหลันย่างมาพี่เนาะ มันจังสิ เห็นบรรยากาศทางนี้แปลง แท่นมาหญ้าเขียวพอดี นี่ครับพ่อแม่พี่น้องครับก็มาเบิงบรรยากาศนะครับคอกงัวหมอแบงนะครับเป็นตะยูเป็นตะยูครับ หญ้าก็เขียวเขียวงัวก็มีแต่อ้วนๆนะครับพ่อแม่พี่น้องครับเลี้ยงงัวของเพิ่นโอ้เป็นตามีความสุขแฮงนะครับผมต้องถามหมอแบงว่า กับภาวะเศรษฐกิจจังซี่ราคางัวเป็นจังซี่เป็นจังไดยังมีกำลังใจเลี้ยงคือเก่าบ่
ก็คืออยู่นี่ผมบ่ได้สนใจว่าราคางัวจะขึ้นจะลงนะครับเพราะว่า ผมมันเลี้ยงแบบสำบายมันบ่ค่อยมีภาระต้นทุนอิหยังหลายเพราะว่า
ครับ
ด้วยหนึ่งเรามีเวลาไปเฮ็ดงานอย่างอื่นงัวเราก็อยู่แบบมีความสุขก็คือ ตื่นเช้าขึ้นคือผมว่าล่ะครับผมมีหน้าที่แค่เปิดคอกกับปิดคอก
ครับ
มันก็บ่ได้มีภาระว่าเราต้องมาตัดหญ้าเราบ่ต้องมาเสียค่าน้ำมูกน้ำมันเราบ่ต้องมาเสียเวลาต้องไปนั่นมานี่เราอยากไปไสเราก็ได้ไปเราอยากเฮ็ดงานอย่างอื่นเราก็ได้เฮ็ด
ครับ
งัวเราก็ สมบูรณ์อยู่ตลอด
อืม
บัดตานี้มันก็ราคามันสิขึ้นสิแพงมันก็บ่ได้เดือดร้อนนะครับเพราะว่าเราบ่ได้จกถุงเราเลี้ยงนะ
ครับ
ก็คือถ้าเราสิเอาเงินเราไปค่าน้ำมูกน้ำมันไปตัดหญ้าตัดหยังเราเอาไว้ซื้ออาหารให้เพิ่นกินบ่ดีบ่ครับ
อืม ครับ ก็รู้สึกว่าการเลี้ยงแบบนี้ ก็ประหยัดต้นทุนเนาะ
แม่นครับเฮ็ดให้มันง่ายมันก็ง่ายครับเลี้ยงวัวถ้าเฮ็ดให้มันยากมันก็ยากครับมันก็ยากหนึ่งเทิงยากเทิงวุ่นวาย
เป็น ครับ
ผู้ลางคนเฮ็ดให้มันยากยากลูกยากเมียเดะครับ
ครับ
อันนี้มันก็ แต่ละคนเราก็ได้เฮ็ดหน้าที่ของเจ้าของของเราก็เฮ็ดหน้าที่ของเราก็ไปเฮ็ดภาระหน้าที่ของเรา
อื
งัวเรากลับมาอยู่คอกเราก็เห็นงัวเราสมบูรณ์งัวเรามันบ่ผอมงัวเรามันสุขภาพมันดีเรา
ม ครับ
ก็มีความสุขหลังจากเราไปเฮ็ดงานทางอื่นมาเมื่อยเมื่อยแล้ว เรามานั่งเบิ่งงัวเรากินหญ้า บรรยากาศดีดีลมเย็นเย็นเราก็มีความสุขได้รีแลกซ์ไปใน
ครับ
ก็เลยบ่ยากก็เลยบ่ถือว่าเป็นภาระบ่ถือว่าเป็นต้นทุนนะครับ
ครับ ก็รู้สึกว่าสบายขึ้นเนาะสบายขึ้นกับการจัดการต้นทุนต่ำลงเมื่องัวราคาต่ำลงเราก็บ่มีปัญหาหยัง
แม่นครับ บ่ครับเพราะว่าเราบ่ได้จกถุงเลี้ยงมันแหม
ครับผม
มันก็อยู่ของมันจั่งซี้ล่ะเราก็บ่ได้เปลืองได้หยังเฟืองเดี๋ยวนี้เราบ่ได้กินเลย
อืม ครับ
ก็คือกินแต่หญ้ากินแต่หญ้าอย่างเดียวแล้วก็อยู่จั่งซี้ล่ะครับมันก็อยู่ ฮอดเวลาเข้านอนของมันก็เข้าไปนอนเพราะว่างัวของผมผมเฮ็ดไว้เป็นห้องห้องไผห้องมันก็จะไปอยู่เข้าห้องไผห้องมันกินนอนเคี้ยวเอื้อง
อืมของ ครับ เป็นวงจรเพิ่นนี่ล่ะกินอิ่มยามแลงก็เข้าพักผ่อนยามมื้อเช้าก็ออกมากิน
แม่นครับ แม่นครับ
นะครับเราก็บ่ได้เฮ็ดหยังง่ายๆนะครับอันนี้
เราก็สลับแปลงเอาแปลงใดหญ้าเราสั้นเราก็ไปแปลงใหม่
ครับ
แปลงใดหญ้า แปลงใดหญ้าเรา มัน ยาวขึ้นเราก็ไปกินแปลงนั้นล่ะแปลงใดหญ้าเราสั้นเราก็
อืม
กั้นลวดไปแปลงอื่นเราก็สิใช้แค่ลวดไฟฟ้าในการควบคุมให้เพิ่นอยู่ในพื้นที่ของเรา
ครับ อื ม การจัดการแบบง่ายๆอ่ะครับบัดนี้หลายๆคนกำลังเริ่มท้ออะเรื่องราคางัวแหน่เรื่องโรคภัยแหน่เอามาแบ่งให้กำลังใจพ่อแม่พี่น้องเบิ่งครับ
แม่นครับ หนึ่งล่ะ เราเลี้ยงวัวพยายามเลี้ยงให้มันถูกกับจริตเจ้าของ วิถีชีวิตเจ้าของ
ครับ
สอง อย่าพยายามเฮ็ดให้มันยาก
ครับ
สิเลี้ยงวัวสิซื้อวัวมาเลี้ยง พยายามปลูกหญ้าไว้ซะก่อน วัวมันกินหญ้า
ครับ
คันเรามีแหล่งอาหารของมันแล้วเราสิเลี้ยงวัวอย่างมีความสุข
อื
เราก็อย่าทันท้อ
ม
ยามมันถูกก็มี ยามมันแพงก็มี
ครับ
ยามถูกเราก็อยู่ไป ยามแพงเราจั่งค่อยขายก็ได้ ถ้าเราบ่มีต้นทุนหยัง เราบ่มีรายที่มาจ่าย เราก็บ่ได้สนใจล่ะว่า
ครับ
ยามมันถูกเราต้องขาย ยามมันแพงเราต้องซื้อต้องหยัง เราก็ถูกเราก็เลี้ยงไว้ แพงเราได้ราคาเราก็ขาย เราบ่ได้ราคาเราก็บ่ขาย เพราะว่าเราบ่ได้เดือดร้อนเรื่องสิว่าต้องเอาเงินมาหมุนซื้ออาหารซื้อหยังให้เพิ่นนั่นนะครับ
ครับ อืม ครับช่วงนี้ก็ คันเป็นไปได้ก็อย่าฟ้าวขายว่าง่ายซะ
ก็เลี้ยงไว้ซะก่อนครับด้วย
เนาะ เลี้ยงไว้ซะก่อน
ทางรัฐบาลก็รอเบิ่งรัฐบาลใหม่ ก็ฝากความหวังไว้กับรัฐบาลใหม่ ห่าเพิ่นได้
ครับ
เจรจาค้าขายกันได้
เพื่องัวก็จะดีขึ้นเนาะ
แม่นครับ
นะครับอันนี้คือคำฝากจากหมอแบงค์นะครับพ่อแม่พี่น้องครับเอาคันพ่อแม่พี่น้องอยากมาเล่นน้ำอยากมาศึกษาดูงานโอ้ยเฮ็ดจังไดหมอแบงค์คือเลี้ยงงัวสบายแท้อยากมาเบิ่งเด้อะบอกพิกัดเพิ่นแหน่ครับ
มาได้ครับ มาบ้านโนนดู่ครับ
ครับ
ตำบลหนองไฮ อำเภอเมือง จังหวัดศรีสะเกษเราครับ
ครับเอาฝากเบอร์นะครับ
ครับ ท่านจะมาก็โทรล่วงหน้าก็ได้ครับ เบอร์โทร 091 ครับ
ครับ
364 4310 ครับ
ครับผม
มาเยี่ยมมายามกันได้ครับ มาเบิ่งว่าเลี้ยงวัวแบบใดจะมีความสุขแม่นครับ
คือสบายแท้
เลี้ยงวัวแบบใดสิสำบาย เลี้ยงวัวแบบใดสิบ่ต้องไปเครียดไปนี่ต้องว่า โอ้ย งัวนั่นงัวนี่มันหลาย เดี๋ยวปีนี้แฮ่งแต่งัวล้มหลายครับ
<laughs> ครับ อันนี้ก็คือเรื่องสุขภาพเนาะฝากดูแลนะครับหรือว่าผู้ใดอยากมา
ครับผม
ศึกษาดูงานนะครับมาเยี่ยมมาชมนะครับบัดนี้ยังรับ ดูแลบริการเรื่องสุขภาพงัวบ่
อ๋อ ยังรับอยู่ครับ ก็คือหนึ่งดูแลเรื่องระบบสืบพันธุ์ เรื่องสุขภาพแหน่บางอย่าง
ครับ
แล้วก็รับเฮ็ดท้องในกลุ่มที่มีปัญหา ที่บ่ท้อง
อืม
ที่สมแล้วมันบ่ติด มันมีปัญหาในระบบสืบพันธุ์
ครับ
ก็เอามาฝากไว้กับผมก็ได้ หรือว่าให้ผมไปเบิ่งให้อยู่คอกก็ได้ ถ้าผมไปตรวจแล้วผมว่ามันมีปัญหาตัวนี้ต้องแก้หม้องนั้นหม้องนี้ก็จั่งค่อยว่ากันครับ
ครับ ครับ อันนี้นะครับมีมาหาหมอแบงค์ได้หลายอย่างครับพ่อแม่พี่น้องครับ ได้ความรู้หลากหลายนะครับวิธีการเลี้ยงเฮ็ดให้เจ้าของสบายที่สุดนะครับแล้วก็งัวก็ได้รีแลกซ์แล้วก็อ้วนนะครับพ่อแม่พี่น้องครับเลี้ยงแบบง่ายๆต้องมีแปลงหญ้าครับพ่อแม่พี่น้องสำหรับคนเลี้ยงงัวนะครับผู้ใดสนใจอยากมาเยี่ยมมายามก็ ที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรตามหมอแบงค์เพิ่นบอกไว้นะครับมื้อนี้นะครับขอขอบคุณหมอแบงค์ครับผมสวัสดีครับ